สวัสดีค่ะ Dalik Channel วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับคนที่เป็นไข้ทับฤดูที่มีลูกหลานเป็นไข้ทับฤดูนะคะ ก็มียาสมุนไพรตัวนี้พระธุดงค์บอกมาสมัยตอนเด็กๆก็เห็นพี่สาวเขาเป็นไข้ทับฤดู แต่เขาก็หายดีนะคะ กินครั้งเดียวก็หายเลย ก็มี ให้หาดู จุกกระเทียม หัวหอมโทน แล้วก็ สารส้มเท่าหัวแม่มือ แล้วก็รากมะข ไอ้ลกลกลกมะขามเปียก เอาแต่ลกมันนะคะ ไม่ใช่มะขามเนื้อไม่เอา เอาแต่ลกมัน แล้วก็ใบส้มป่อยหนึ่งกรัม แล้วก็ ทุกอย่างให้ผสมผสมกัน แบบว่ามัดอะมัดรวมกัน แล้วให้มัดเป็นสามเปาะ หนึ่งเปาะ สองเปาะ สามเปาะ เสร็จแล้วให้ลงไปต้มน้ำสามส่วน น้ำสามแก้ว ใส่ไปสามแก้ว แล้วก็ให้เหลือหนึ่งแก้ว เอามาดื่ม เวลาดื่มก็ให้แก้ แก้ไอ้ เขาเรียกที่เรามัดไว้เป็นเปาะก็คือตอก มัดแล้วก็เอาตอกนะโยนไปทิศตะวันตก เสร็จแล้วเราก็ดื่ม แล้วก็วันที่สองก็แก้อีกเปาะหนึ่ง คือเติมน้ำไปอีกสามแก้วให้เหลือหนึ่งแก้ว แล้วก็แก้มัดอีกหนึ่งเปาะก็ทิ้งไปทิ้งทิศตะวันตก แล้วก็วันที่สามก็ทำเหมือนเดิม เติมน้ำไปอีกสามแก้ว แล้วก็แก้ตอก มัดสุดท้ายแล้วก็ ทิ้งไปทางทิศตะวันตกเลย แล้วก็หายขาด จะไม่เป็นอีกเลยค่ะ อันนี้ยาเอ่อ ยาสมุนไพรตัวนี้ก็คือพระธุดงค์เขาเคยบอกกับแม่ไว้สมัยยังเด็กๆอยู่พี่สาวชอบเป็นไข้ทับฤดู แต่ก็หายขาดจนทุกวันนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปใช้ลองไปหาบอกลูกหลานนะคะ แล้วก็จดตัวนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวจะเขียน รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ไปเอาไว้ต้มให้ลูกหลาน จะได้ไม่เป็นไข้ทับฤดูอีกเลย คนที่เป็นไข้ทับฤดูจะปวดมาก ทรมานนะคะ ก็ถ้าชอบเอ่อ ก็ช่วยกดไลค์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ นะคะ ก็จะมีสาระดีๆมาให้ เอ่อ ฟังอีกนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย